สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า ทำไมยายพินทำคลิปกันใกล้จะมืดเลยวันนี้รอฝนหยุดตกจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้มีน้องอันเนี้ยน้อง ปัญญาธรมอลินะจ๊ะหรือน้องกับฝนจ้ะ เอ่ยชื่อเลยนะเขาทักมาถามยายพินให้ยายพินทำคลิป บอนที่มีกาบใบแห้งและเป็นใบผุๆอ่ะนึกออกไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ยแบบเนี้ยน่ะจะทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะ กาบใบแห้งๆผุๆอย่างเงี้ยน่ะ อันนี้คือว่าตอนที่แล้งอ่ะแล้งจัดอ่ะ ใบเขาแห้งอากาศมันแห้งนะจ๊ะ ใบมันแห้งอากาศมันแห้งมันไม่สมบูรณ์นะจ๊ะแต่ตอนนี้พอเขาได้ฝนขึ้นมาใบใหม่เขาขึ้นใบเก่าเขาก็จะเป็นช้ำๆน้ำมาเดี๋ยวยายพินเอาให้ดูนะ เป็นยังไง อาจจะเดินนะภาพมันจะไหวนะจ๊ะเนี่ย อันนี้เพิ่งเอาออกมาจากโรงเรือน สำหรับหน้าฝนน่ะใบไม้มันจะเป็นใบแห้งๆช้ำๆอ่ะที่หนาๆพ่อจ๋าเข้าใจไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเข้าใจไหมจ๊ะ เดี๋ยวพี่อาจจะพูดอาจจะงงๆกันหน่อยเนาะบอนที่แบบ ใบเยอะๆอ่ะแล้วเขาเป็นแห้งๆอ่ะจ้ะแห้งๆอ่ะ ต้นไม่สมบูรณ์อ่ะให้เพื่อนๆตัดใบเขาทิ้งเลยนะหาดูให้ดูไม่เจอเลยเนาะ อันนี้เขาได้น้ำพอฝนตกแล้วเขาได้น้ำเขาก็รีดขึ้นมาเลย อันนี้ตอนนี้ยายพินก็เริ่มถ้ามีหัวบอนยายพินก็แบ่งขายนะขุดหัวบอนแบ่งขายผ่าไม่ทันนะเพราะยายพินผ่าบอนเยอะมากเลย ช่วงนี้เดือนอันนี้เข้าเดือนสิงหาแล้วนะ เข้าเดือนสิงหาแล้วบอนหัวบอนกำลังงามเลย มีบางคนบอกบอนอ่ะผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าบอนอ่ะ ผ่าดีที่สุดคือเดือนกุมภาจากกุมภามีนาเมษาผ่าบอนดีที่สุด แล้วเดือน สิงหากันยาตุลาผ่าได้ไหมผ่าได้จ้ะ ผ่าได้แต่ว่าการงอกอัตราการงอกพวกนี้ก็ยังพอได้อยู่นะแต่เน่าจ้ะบางทีก็จะมีเน่านะหน้าฝนนะ ผู้ใหญ่ใจดีเคยบอกว่าเนี่ยจะเป็นแบบนี้จ้ะใบแห้งๆผุๆอย่างเงี้ยนะ แต่สำหรับบอนที่หนาเกินน่ะ อย่างที่เรียงไว้หนาๆแล้วเขายืดต้นขึ้นนะแข่งกันงามอ่ะพอได้ขนปุ๊บบอนเขาจะแข่งกันงามใช่ไหมจ๊ะ เพื่อนๆตัดใบทิ้งเลยจ้ะใบไหนที่ไม่สวยไม่สมบูรณ์นะตัดทิ้งเลยเนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยนะ มีดอยู่ไหน เดี๋ยวจะพี่นำมีดให้ดูตัดทิ้งเลยจ้ะอย่างเงี้ยอย่าเด็ดนะเด็ดไม่ดีจ้ะ ตัดทิ้งเลยใบไหนไม่สวยไม่สมบูรณ์ตัดทิ้งเลยเนี่ยอย่างเงี้ยน่ะเห็นไหม เนี่ยเขาคือไม่สมบูรณ์นะอย่างเงี้ยตัดทิ้งเลยเดี๋ยวเขาขึ้นมาใหม่จ้ะ ขึ้นมาใหม่ใช้ไรกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดว่า เขาเป็นถ้าเขาเป็นลายแดงอ่ะแต่หน้าฝนอย่างเงี้ยดีอย่างเดียวว่าลายแดงไม่ค่อยมีจ้ะ ถ้าเขาเป็นลายแดงโคนจะสกปรกจ้ะ ไอ้นี่คือว่ายายพินเบี่ยงไอ้เปลี่ยนดินนะ ยายพินเปลี่ยนดินคือบอนขึ้นมาอย่างเงี้ย อธิบายยังไงดีล่ะบอนนอกตู้เนาะอันนี้ของยายพินที่สวยๆยายพินก็จะเก็บขายไปหมดขายทุกวันจ้ะ เบอร์โทร 0821984010 นะจ๊ะติดต่อยายพินได้จ้ะถ้าใครจะแบ่งปันบอนไปปลูกนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหมเขาจะเป็นอย่างเงี้ยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าไม่ต้องไปใส่ใจนะจ๊ะตัดใบทิ้งเลยจ้ะ ถ้าเขาไม่หาย ถ้าเราตัดใบแล้วเขายังไม่หายอ่ะ ให้ซื้อยาโรคเชื้อราโรคพืชอะจ้ะมาฉีดจ้ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันแน่นอย่างเงี้ย วิธีแน่นอย่างนี้ไม่ดีนะจ๊ะ แน่นแบบนี้ไม่ดีแน่ๆต้องแก้ไขจ้ะ เนี่ยถ้าแน่นแบบนี้แน่นแบบนี้ไม่ดีแน่ๆต้องแก้ไขนะจ๊ะใบแน่นจัดใบก็จะเป็นเชื้อราใบช้ำแบบนี้พ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นไหม เห็นไหม นั่นแหละ วิธีการก็คือเราให้บอนให้หายใจได้อะจ้ะ อันนี้คือบอนแดด100ฝน100เอ้ยแดดไม่ใช่แกโมแล้วแดด50ฝน50เพราะใช้สแลน50จ้ะมุงเนี่ยเห็นไหม แล้วถ้าเกิดจะให้เขาดีๆนะถ้าหน้าแล้งหน้าแล้งต้องเรียงให้จิ๊บจ้ะ ให้อากาศร้อนผ่านเข้าไปไม่ได้แต่ถ้าหน้าฝนปุ๊บ เราต้องเรียงให้ห่างๆหน่อยจ้ะถ้าไม่ห่างปุ๊บจะมีปัญหาเลยจ้ะ เห็นไหม หัวบอนที่ถูกฝังดินไว้น่ะเก่าๆเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมหัวเปล่าๆเนี่ย สวยงามมากจ้ะ เพื่อนๆไม่ต้องไปตกใจเลยว่าจะอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนั้น นี่น้องกระฝนเข้าใจแล้วนะเข้าใจยายพินแล้วนะ เห็นไหม ช่วงนี้ผ่าหัวได้ ผ่าได้แน่นอนเพราะยายพินก็ผ่านั่งผ่าอยู่อันเนี้ย ผ่าทุกวันจ้ะเพราะยายพินบอกแล้วว่าบอนคือทรัพย์สินต้นไม้ไม่ใช่ทรัพย์สินแต่ขายกินได้ตลอดจ้ะ เนี่ย เพื่อนๆดูเดี๋ยวจะหาว่ายายพินโม้นี่ยังไม่ได้เรียงเลยนะอันนี้คือหินภูเขาไฟล้างน้ำสะอาดไว้เตรียมเรียงบอนจ้ะ อันไหนใช้แล้วล้างกลับเอามาใช้ใหม่ได้จ้ะ เนี่ยเห็นไหมจ้ะ อันไหนงาม แล้วปลูกไปแล้วถ้าอันไหนยุบดินแล้วยังไงที่จะต้องเอามาเปลี่ยนดินสภาพบอนขนาดไหนที่ต้องเอามาเปลี่ยนดินก็คือสภาพบอนที่ดินแน่นๆและต้นมันผอมๆรีดๆอะจ้ะ สภาพขนาดไหนเดี๋ยวเอาให้ดูอันนี้เปลี่ยนแล้ว อันนี้เปลี่ยนแล้วเนี่ย อันนี้คือยายพินเปลี่ยนแล้วนะจ๊ะ สภาพบอนแบบไหนที่จะต้องเอามาเปลี่ยนดิน เดี๋ยวเอาให้ดูตัวอย่างให้ดูสภาพบอนก็คือต้นเล็กๆเรียวๆดินไม่มีคุณภาพแล้วอะจ้ะ อันนี้ก็เอามาเปลี่ยนดินแล้วนะเนี่ย ถ้าเล็กๆอย่างเงี้ยกระถางไม่พอดีกันแล้วมันไม่ balance กันแล้วเราต้องเปลี่ยนดินจ้ะแบบเนี้ย เปลี่ยนให้กระถางใหญ่ขึ้นนะจ๊ะถ้าเราดูแล้วบอนต้นไม่สมบูรณ์ต้นลีบต้นเล็กเนี่ยอย่างเงี้ยนะเห็นไหมจ๊ะ ถ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าคนไหนอยากได้แบ่งปันนะมาเลยจ้ะเนี่ย ลูกไม้บ้านยายพินสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นกันไหมจ๊ะ ทักมาเลยเฟซยายพินเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยคือเล็กเล็กกว่ากระถางกระถางเล็กเกินไปดินไม่พอจ้ะเนี่ยต้องเปลี่ยนเห็นไหม สภาพบอนต้นจะรีบเล็กเนี่ยไม่สมบูรณ์ไม่อวบอ้วนเห็นไหมจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า น้องกระฝนดูอยู่นะจ๊ะ กระถางเล็กดินแน่นปุ๊บ ต้นโตได้ใหญ่ได้แต่เขาก็ไม่มีแบบเห็นไหม ไม่มีกาบมีกอเขาก็แตกได้เท่านี้จ้ะเห็นไหม เนี่ยแตกได้เท่านี้ แต่ถ้าบอนที่ดินดีสมบูรณ์สมบูรณ์ ดินดีสมบูรณ์สมบูรณ์ปุ๊บที่เราเปลี่ยนดินแล้วสมบูรณ์สมบูรณ์ พอต้นเขาใหญ่เขาก็จะมีใบเยอะเนี่ยเห็นไหม มีใบเยอะมีหลายใบมีหน่อมีอะไรให้เราจ้ะ แต่ถ้าเกิดบอนที่ว่าดินไม่ดีอะไรไม่ดีเนี่ยอีนี้เขามากวาก เขาเอามากวากผสมดอกแต่จะบอกว่าดอกไม่มีเกสรเลยนะไม่มีกระเพาะตัวเมียแล้วก็ไม่มีเกสรตัวผู้จ้ะเพราะว่า เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าดินไม่สมบูรณ์จ้ะ ดินไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไร ไอ้โต๊ะเก้าอี้เปียก อันนี้ยายพินรอเช้า 7-8 โมงเช้ายายพินก็จะไลฟ์สดทุกวันจ้ะไลฟ์สดขายบอนทุกวัน หน้าเฟซยุพินอยู่หอมมาจ้ะเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือไม่ใช่บอนในตู้นะบอนนอกตู้เขาจะสมบูรณ์ไหมเกสรตัวผู้ตัวเมียอันนี้ผสมเมื่อคืนนี้เข้าห้องหอเมื่อคืนนี้ บอนที่สมบูรณ์ดินสมบูรณ์ดีใบจะใหญ่สมบูรณ์จ้ะแต่ถ้าบอนที่ว่าดินไม่ค่อยดีก็จะ ต้นเล็กเล็กรีบรีบเล็ก เห็นไหมจ๊ะ ถ้าสมบูรณ์เนี่ยเขาจะมีหน่อมีกาบมีอะไรเนี่ยเห็นไหม แต่ถ้าเกิดต้นเล็กๆเรียวๆกระถางน้อยเกินไปอ่ะมันไม่ balance กันก็เล็กเกินไปจ้ะมัน หน่อจะไม่มีจ้ะ เนี่ยแต่ถ้าดินดีๆอย่างเงี้ยเปลี่ยนกระถางแล้วดินฟูๆอย่างเงี้ยเห็นไหมจ๊ะ ถามว่าสูตรดินมีคนถามยายพินแกใช้สูตรอะไรก็ไม่มีสูตรหรอก ไม่มีสูตรหรอกจ้ะ เหมือนเราไปกินก๋วยเตี๋ยวทั่วไปก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นอร่อยร้านนี้อร่อยสูตรเหมือนกันไหมไม่เหมือนแต่ถามว่าดีเหมือนกันไหมเหมือนจ้ะ หลักการง่ายๆเลยก็คือมีใบไม้ มีใบไม้ผุมีมูลสัตว์ มีใบไม้ผุมีมูลสัตว์มีดินเก่าดินเก่าที่เราใช้แล้วอ่ะก้นกระถางอ่ะเราอย่าไปทิ้งเราเก็บไว้ให้ดีเลยจ้ะเนี่ยแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋าเชื่อไหมล่ะยายพินผ่าบอนทุกวันเนี่ย ผ่าวันละเป็นกระป๋องไม่ได้ผ่าแล้วอย่างนี้เขาเรียกแกหั่นแล้ว คนอื่นก็ผ่ากันชิ้นเท่านิ้วก้อยไอ้ชิ้นอะไรเท่าชิ้นเล็กๆเท่าขี้ตาหายใจแรงก็นั่นแหละดูแกผ่าเนี่ย ผ่าขนาดนี้ยังรอดเป็นร้อยเน่าเป็นพันนับไม่ทันเป็นกองจ้ะเนี่ยแบบนี้เห็นไหม ถามว่าเพื่อนๆยังอาจจะสงสัยว่าโอ้ สมัยก่อนเขาบอกบอนผ่าได้เดือนนั้นเดือนนี้ตอนยายพินเข้าวงการใหม่ๆก็ นั่นจ้ะแต่ว่า ถ้าหลังตุลาไปแล้วเริ่มหนาวนะจ๊ะผ่าได้จ้ะ แต่ว่าขึ้นช้ามากเลยหัวเขาก็จะอยู่ใต้ดินอยู่อย่างนั้นคุดคูอุดอูอยู่แบบว่า อึนๆมึนๆมึนๆอึนๆอยู่อย่างนั้นแหละจ้ะ แต่พออากาศร้อนปุ๊บเขาก็จะพุ่งปรื๊ดขึ้นมาเลยจ้ะ แบบว่าจากงององิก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 อยู่ใต้ดินยังไม่ค่อยโตนะพออากาศร้อนปุ๊บพอระอุปุ๊บนะเขาจะพุ่งปรื๊ดขึ้นมาเลย อะไร แต่ที่เหมาะแม่ไม่ใช่แม่ที่เหมาะสมที่สุดนะลุงเดชกับป้าแม่วรรณาบอกว่าผ่าบอนดีที่สุดคือเดือนกุมภาจ้ะ กุมภาผ่ากุมภาไปงอกมีนา ต้นโตเมษาปลายเดือนพอต้นพอเอาออกจากกระบะที่ผ่าปุ๊บเดือนเมษา พฤษภามิถุนาบอนโตกรกฎาสิงหาบอนใหญ่บึ้มได้ราคาได้เงินเป็นก้อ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 นเลยยิ่งต้นใหญ่ยิ่งขายได้แพงจ้ะแม่วรรณาสอนมา แต่ลุงเดชบอกว่าผ่ามังไปเถอะมีหัวเมื่อไรมึงก็ผ่าไปเถอะ มึงจะขึ้นช้ามึงก็ได้ตังช้าขึ้นไวมึงก็ได้ตังไวมึงทำไปเถอะ ถ้ามึงรอมันนั่นมันนี่มึง รอใช้ตังได้ไหมล่ะลุงเดชบอกอย่างนี้มา ผ่าวันไหนก็ได้มึงรีบผ่าไปเถอะผ่าไว้ได้ตังไว้ผ่าช้าได้ตังช้าลุงเดชว่าอย่างเนี้ย ก็ถึงบอกว่ากูรูผู้รู้แต่ละท่านน่ะ ครูบาอาจารย์ที่สอนมา เขาสอนมาเขาผ่านประสบการณ์มาเยอะจากกูรู้ของยายพินน่ะลุงเดชก็70 ฟาลุงแขกก็60 ฟาลุงเนียนก็70 ฟา แม่วันนานี่ก็70 ฟา เขาได้แต่บอกว่าเขาเลี้ยงบอนกันมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเลี้ยงกันมาบอนที่มีอยู่ก็คือบอนดั้งบอนเดิมบอนคู่บุญเขามาเลยจ้ะ แต่ที่จะบอกแน่ๆเลยนะจ๊ะที่ยายพินไม่ได้โม้เลยนะ บอนสมัยก่อนกับบอนสมัยนี้มันคนละชื่อกันเลยจ้ะ เพราะว่าถามว่ายายพินทำไมไม่ค่อยทำคลิปบอนที่มีชื่ออันโน้นอันนี้ล่ะจะทำได้ยังไงล่ะยายพินได้จากผู้ใหญ่มาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้มาชื่อนี้ พอกด search ค่ะไปถามอาจารย์กู อาจารย์กูก็บอกอีกชื่อหนึ่ง อาจารย์กูในแค่นี้ก็คือ Google นะ Google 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 อะไรน่ะ เลยก็เลยไม่รู้ว่าอาจารย์กูกับอาจารย์มึงเนี่ยไหนมันตรงกันแน่ยายพินก็เลยขายบอนเวลาปล่อยบอนอะไรเงี้ยยายพินก็จะบอกว่าบอนโบราณไม่ทราบชื่อและนามสกุล เพราะว่าจะได้ไม่ผิดกติกาจ้ะถ้าไปบอกว่าโอ้บอนชื่อนี้ชื่อนั้นก็ไม่ใช่แล้วเนี่ยเห็นไหม อันนี้เนี่ย อันนี้อยู่ที่เดือนเมษานะจ๊ะเนี่ยสวยๆงามๆอย่างเงี้ยเดือนเมษาจ้ะ ได้มาในนามเดือนเมษา และอีนี้ได้มาในนามทรัพย์เศรษฐีทรัพย์เศรษฐีแกปล่อยแพงไหมก็100 เดียวจ้ะไม่แพง แล้วหัวบอนนะมีไหมไม่จ้ะแต่ก็แพงหน่อยเพราะว่าหัวบอนต้องใช้เวลาครึ่งปีค่อนปีน่ะถึงจะปล่อยได้ถึงจะนั่นได้อย่างหัวบอนหัวเนี้ย เอาให้ดูนะ ลูกสาวยายพินกลับละ จะว่าแม่แกนี่โม้อะไรอีกล่ะแกถ่ายคลิปทั้งวันนะยายพิน ไหนล่ะ ยังบอกอยู่แต่แบ่งปันให้เพื่อนๆเอาไปผ่าอยู่หัวบอนหัวเมื่อกี้เนี่ยไปไว้ไหนละยายพินเอ้ย มีดนตรีประกอบซาวดนตรีนั้น เอาไปไว้ไหนแล้วไม่รู้จะแบ่งปันหัวบอนใบไผ่นะดูหัวไม่ใหญ่นะแต่โอ้โหใช้เวลาครึ่งค่อนปีนะกว่าจะได้หัวขนาดนี้เอาไปไว้ไหนละลูกมาละ มา เอาไปไว้ไหนล่ะจะอวดซะหน่อย ลูกสาวยายพินกลับจากทำงานแล้ว
ต้องมีคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะ ก็ไม่แน่ถ้าจะพี่ไปจะไปแล้วถ้าพี่
เห็นไหม ดูเนี่ยบอนใบไผ่ยายพินเนี่ยมันสวยสุดใจจริงๆไหมเนี่ย ลูก ยายพินผอมกางเกงหลุดตูดเดินไปเดินมาลูกหัวล่ออยู่ เอาไปไว้ไหนล่ะจะบอกเพื่อนๆอยู่ ไม่เราเอาไปเก็บตรงไหนไม่รู้แน่ละ มาคุยกันถึงเรื่องบอนใบไผ่เห็นไหมบอนใบไผ่ตอนเล็กๆจะไม่สวยนะพอตอนใหญ่เขาเห็นไหมพ่อจ๋าแม่จ๋า เนี่ยมา อีเนี่ยรถซื้อแกงนะรถแลกบอนยายพินนะจำกันได้ไหมเนี่ย รถคู่บุญเลยนะเนี่ย ตั้งแต่มีคนสมัยแลกบอนตั้งแต่สมัยมีคนตาม500-600 คนน่ะเดี๋ยวนี้คนตามตั้ง60,000 กว่าแล้วก็ยังใช้รถแลกบอนอยู่นะจ๊ะเห็นไหม อันนี้คือลูกไม้ใบไผ่นะดูใบแรกไม่ได้มีอะไรเลย ใบสองมีอะไรไม่มีใบสามไม่มีดูใบสี่เนี่ยข้อดีของใบไผ่นะจ๊ะ เห็นไหม ใบไผ่เนี่ยจะเป็นบอนที่แตกใบง่าย ใบดกใบดกแล้วก็สีสวยจ้ะ
ถ้ามันเริ่มอะมันก็จะ
เห็นไหมจ๊ะ
ไปหน้าไปเรื่อยไปเรื่อย
จากคุยเรื่องบอนเป็นเชื้อราคุยเรื่อยเฉื่อยไปเลยอย่าลืมนะจ๊ะถ้าใบไหนใบผุใบไหม้แล้วก็เด็ดใบตัดใบทิ้งเลยจ้ะอย่าใช้มือเด็ดนะมันช้ำมันจะทำให้บอนไม่สวยงามจ้ะ แต่ยายพินผ่าบอนอยู่ไหมยังผ่าไหมผ่านี่ไปไหมพ่อจ๋าแม่จ๋าผ่าก็ผ่าเพาะก็เพาะเนี่ยเห็นไหม ทำทุกวัน ทำทุกวันทำทั้งวัน เสียงหลานร้องแล้วยังไงเดี๋ยวยายพินขอจบคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะขอเวลาไปดูหลานก่อน หลานสาวสุดที่รัก
จะไม่ห้ามยังไงล่ะโอ้ยก็พูดไปได้ กินข้าวกันนะเนี่ย
ยังไงขอจบคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะคลิปหน้าจะกวากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ สนใจข้องใจแบบมีปัญหาอะไรโทรมาทักโทรมาคุยได้เลยจ้ะ